หากคุณกำลังมองหาที่เรียนสามารถส่งเสริมทักษะอย่างหลากหลาย เชิญทางนี้เลยค่ะ โรงเรียนปากช่องพิทยาคม โรงเรียนปากช่องพิทยาคม ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งอยู่บ้านป่าไผ่ ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะ
บริหารงานโดย นายชาติเงิน จังหรีด ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวทัศนายงคำชา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวปิยนุช มลาวาส หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางทิพยวรรณ สุพล หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นายพิหาร ยิ้มจอหอ หัวหน้าฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน นายโกวิท ซ้อนกลิ่นสกุล หัวหน้าฝ่ายบริหารส่งเสริมและบริการ
วิสัยทัศน์โรงเรียนปากช่องพิทยาคม มุ่งมั่นพัฒนาคนคุณภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้วยวิถีนวเกษตร โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยสิบสาม คน มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ครูผู้สอน ยี่สิบเจ็ด คน พนักงานอื่น เจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาดูงานการพัฒนาหลักสูตรลักษณะพิเศษ ณ โรงเรียนมัธยมตากสินระยอง สอง ศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรลักษณะพิเศษ ณ โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี สาม ศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรลักษณะพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร จังหวัดนครนายก และ สี่ ศึกษาการผลิตผลผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ณ ภูมิภูเบศรศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพ บางเดชะ จากการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ของครูและบุคลากรทางการศึกษา นำมาสู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและออกแบบการเรียนรู้แก่ผู้เรียน เราจะให้คุณทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาลักษณะพิเศษ แบ่งออกเป็น สาม แผนการเรียนค่ะ แผนการเรียน เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เหมาะสำหรับคนชอบคิดชอบทดลอง เรามีอุปกรณ์การเรียนทางวิทยาศาสตร์ ทำให้คุณได้ศึกษาและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
พวกเราชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนปากช่องพิทยาคมนะคะ
แผนการเรียนเน้นภาษาและสังคม
Means you have to get ten 课文，请举手。
玛丽来找我的时候。
เหมาะสำหรับคนที่ชอบภาษาและการแสดงออกต่อสาธารณชน คุณจะได้เรียนทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน แผนการเรียนเน้นทักษะอาชีพ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลงมือปฏิบัติจริง เรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์พร้อมสำหรับงานเขียนโปรแกรม งานกราฟิกดีไซน์ งานตัดต่อวิดีโอ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดและสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ค่ะ หากคุณชอบกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ หมากฮอส จะได้รับการฝึกทักษะเพื่อต่อยอดในระดับอุดมศึกษาได้ค่ะ หากคุณชอบทำอาหาร เรามีห้องเรียนคหกรรมที่ทำให้คุณได้ทำขนมและอาหาร เพื่อต่อยอดในการสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะ หากคุณชอบด้านการเกษตร เรามีแหล่งเรียนรู้ตั้งแต่การทำปุ๋ยอินทรีย์ การผลิตพืชสวน ต่อยอดสู่การแปรรูปและสร้างรายได้ต่อไปได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่นักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้และฝึกทักษะค่ะ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โครงการปรับปรุงทางเดินเท้ามีหลังคาคลุม เรือนพักรับรองผู้ปกครอง และความปลอดภัยหน้าโรงเรียน พัฒนาสนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด
พัฒนาสนามฟุตซอล
รองรับการแข่งขันกีฬานักเรียนและประชาชนทั่วไป เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน ห้า รายการ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานภาษาอังกฤษ มหกรรมการศึกษาโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาหมากฮอสรุ่นอายุ สิบสี่ และ สิบหก ปีหญิง การแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาหมากฮอสรุ่นอายุ สิบแปด ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่นอายุ สิบสอง ปี สิบสี่ ปี และ สิบแปด ปีชาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเปตองประเภทชูตติ้ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกีฬาเปตองประเภทเดี่ยวชาย ทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับการพัฒนาคุณภาพไปด้วยกัน เรามาเริ่มกันที่นี่ โรงเรียนปากช่องพิทยาคม พร้อมก้าวทันเทคโนโลยี มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้วยวิถีนวเกษตรค่ะ